สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีพฤษภนะคะ คนมีคู่คนดีลแบบจริงจัง คนที่เป็นแฟนหรือว่าคนที่เป็นครอบครัวสามีภรรยานะคะ มาเปิดไพ่เช็คดวงความรักในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นแรนดอมของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภได้เช่นเดียวกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่พลังงานนะคะ ของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภกันก่อนเลยค่ะ อาจจะได้ยินเสียงเคาะเสียงฟ้าร้องนิดนึงนะคะ ช่วงหน้ามรสุมแล้วก็เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านต่อเติมบ้าน The Strength The Strength อืม ห้าถ้วย หกไม้เท้า The Strength ห้าถ้วย หกไม้เท้า โอ้ อัศวินพระราชาถือเหรียญ สี่เหรียญนะคะ พลังงาน เก้าถ้วย แล้วก็หนึ่งไม้เท้า อืม เกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภของเรา มีอารมณ์ที่หลากหลายมากๆนะคะ เป็นอารมณ์ทั้งความเหงา ความเศร้า ความเฉยชา ความหวงนะคะ แล้วก็อารมณ์ของความอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะทำอะไรใหม่ๆ อืม แล้วก็มีความอารมณ์ของความผิดหวังด้วย มีอารมณ์ของการ การนึกถึงความหลังนะคะ อืม มีความหวง มีความหวง มีความห่วง แต่ก็มีความเฉยชาในขณะเดียวกัน แต่ก็เหมือนรอคอยข่าวดีนะคะ รอคอยข่าวดี เอ่อ ถ้าจากหน้าไพ่เนี่ย ก็ดูเหมือนว่าอาจจะมีความ ความเข้าใจผิดกันนะคะ หลายๆเรื่องนะ ความไม่ได้คุยกันในหลายหลายๆเรื่องกับคู่ของคุณ หรือความที่คุณรู้สึกว่าผิดหวังในตัวคู่ของคุณนะคะ ในหลายๆเรื่องแล้วคุณกำลังรอคอยข่าว รอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่ รอคอยการปรับปรุงตัวใหม่ของเขานะคะ หนึ่งไม้เท้า หกไม้เท้า นะ เอ่อ แล้วก็ดูเหมือนว่าเก้าถ้วยคือคุณยังให้โอกาส คุณยังพยายามที่จะให้โอกาสเขาคนนั้นนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือ The Strength ขึ้นมา คุณอย่าคาดหวังหรือเป็นฝ่ายบังคับหรือว่าเป็นฝ่ายกฎเกณฑ์ตั้งกฎเกณฑ์นะคะ เขาจนเกินไปนะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจที่ที่เราหวังก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่พลังงานของเขาคนนั้นกันค่ะ คนที่กำลังดิวด้วยอยู่เนาะ The Fool โอ้โห นี่พูดยังไม่ทันขาดคำเลย The Fool ขึ้นมาแล้ว ต้องการอิสระเลยอ่ะ เขาต้องการอิสระเลยอ่ะ สองดาบ แล้วเขารู้สึกว่า ไม่ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์นี้แหละ เขารู้สึกลังเลนะคะ เขาอยากได้อิสระ อืม สิบ เหรียญ สิบเหรียญนะคะ เขามีความลังเล ทั้งอยากจะได้อิสระแล้วก็อยากจะได้ความเป็นครอบครัวอยู่ตรงกลางระหว่าง The Fool กับสิบเหรียญนะคะ มันมีความลังเลอ่ะ หนึ่งไม้เท้า สองไม้เท้า พลังงานของ The Sun โอเค พลังงานของแปดถ้วย โอเค ลงล็อกมาก ที่ที่บอกไปว่าคุณชอบบังคับตั้งกฎเกณฑ์หรือว่าเอาแต่ใจอะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้เขาอะรู้สึกอยากเป็นอิสระ เพราะเป็น The Fool มีความลังเลในความสัมพันธ์ แต่โดยรวม ตั้งแต่สิบเหรียญไปจนถึงแปดถ้วย โดยภาพรวม แม้ว่าเขาจะอยากมีอิสระ แม้ว่า คือไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะเลิกกับคุณนะ เขาอยากจะได้พื้นที่ของความเป็นอิสระ พื้นที่ส่วนตัวของเขาบ้างนะคะ เขาอยากจะให้คุณยอมรับตรงนี้ เพราะจริงๆแล้วเขาก็ยังรักคุณ เขายังรู้สึกดีกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ไปกับเขาได้นะคะ ในหลายๆเรื่องนะคะ เป็นคนที่ทำให้เขาเริ่มอะไรหลายๆอย่างนะคะ เป็นคนที่ทำให้เขามีความสุขอบอุ่นนะ The Sun นะ แต่แปดถ้วยขึ้นคือ เขาอยากเป็นอิสระ แต่เขาทำอะไรไม่ได้ นอกจากเขาต้องปล่อยวาง เขาต้องพยายามปล่อยวาง แต่มันก็จะมีช่วงเวลาที่เขาลังเลสับสนนะคะ อยากจะเป็นอิสระหรืออยากจะเป็นครอบครัว แต่ถ้าให้เลือกเขาน่าจะเลือกความเป็นคู่หรือว่าอยู่กับคุณต่อไปนะคะ แต่ทีนี้เขาก็จะมีความอึดอัดนะ มาดูพลังงานนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนๆชาวราศีพฤษภของเรากับเขาคนนี้ อืม พลังงานของสิบเหรียญ พลังงานของการ เป็นครอบครัวนะคะ มีอยู่ ยังอยากเป็นครอบครัว ยังอยากอยู่อย่าง สุขสันต์นะคะ The Star The Star ขึ้นมาให้ เขารู้สึกว่าการเป็นครอบครัวมันยังมีความสุขอยู่ ทั้งเขาและคุณเลยนะ พลังงานนี้นะคะ เพียงแต่ว่า The Star ขึ้นมาให้หมายความว่า ทั้งสองคนนะคะ อาจจะต้อง ให้ที่ว่าง มีพื้นที่ว่างของกันและกันหน่อย ไม่ใช่เข้าไปครอบครองทุกพื้นที่ในชีวิตของกันและกันนะคะ ให้ที่ว่างให้เขามีเอ่อให้เขาหรือคุณมีพื้นที่หายใจหายคอ มีพื้นที่ในการอยากจะทำอะไรอิสระนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ให้ที่ว่างนิดหนึ่ง ในการที่เขาจะคิดหรือทำอะไรนะคะ ในการที่เขาคนนี้จะคิดหรือทำอะไร The Emperor อืม ความรักมันยังดูมั่นคงอยู่นะ The Emperor พระราชินีถือเหรียญ แต่ว่า มันมีความน้อยใจด้วยไงในความสัมพันธ์นะคะ ตั้งแต่พลังงานของคุณและมีความน้อยใจ ความไม่ได้ดั่งใจ ความเอาแต่ใจนะคะ หนึ่งเหรียญ แต่สุดท้ายมันก็ต้องเริ่มใหม่ น้อยใจแค่ไหน แต่ความสุขจริงๆแล้วคือครอบครัวนะคะ ยังคิดว่ามันเป็นความสุขของครอบครัวอยู่นะ สี่เหรียญค่ะ ไม่มีทางเลิกกันหรอก ไม่มีทางแยกจากกันหรอก ยังหวงซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ยังหวงซึ่งกันและกันอยู่ อืม ใบสุดท้ายเนาะ ข่าวดีนะคะ หกไม้เท้า มันก็จะเป็นข่าวดี มันก็จะเป็นการปรับตัว ค่อยๆปรับตัวนะคะ ในทิศทางที่ดีแล้วกันเนาะ เพราะว่าดูท่าทางคุณและเขาเนี่ย ไม่ว่ายังก็ไปจากกันไม่ได้หรอกนะ ยังไงก็ต้องแบบพยายามเริ่มใหม่ พยายามปรับใหม่นะคะ อาจจะต้องพูดคุยกันนิดนึงนะคะ เหมือน The Sun เนี่ย พวกคุณกับเขาคือ The Sun นะ ให้ความอบอุ่น ให้ความสุขซึ่งกันและกัน เพียงแต่ว่าอาจจะต้องให้พื้นที่ว่างนะคะ ไม่ใช่พื้นที่ว่าง พื้นที่ส่วนตัว ให้กันและกันนิดนึง อย่าพยายามเข้าไปครอบครองหรือว่าควบคุมบังคับ อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไปนะคะ พลังงานเนี่ยอาจจะสลับตัวตนระหว่างเพื่อนๆชาวราศีพฤษภของเรากับเขาคนนั้นก็ได้ แล้วก็ในการทำนายในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กัน ทรายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ